สวัสดีครับพี่น้องมาผมมาพบกันคือเก่าทางช่องวารินพาแซบ channel พี่น้องก็ฝากด้วยนะครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดติดใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเอาได้แนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าพี่น้อง กับบรรยากาศฮ้อนๆคือเก่าพี่น้อง แกงหน่อไม้ ใส่ รวมมิตรเลยบ่แม่นว่าแกงหน่อไม้ใส่นักร้องใต้ดินพี่น้องเบิ่ง นักร้องใต้ดิน ใส่นักร้องใต้ดิน ใส่เห็ดเผาะเหลืองฤดู พี่น้องเห็ดเผาะ เหลืองหลงฤดู แล้ว ไข่มดแดงพี่น้องใส่ไข่มดแดงนำเบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็น ลาบงัวเฮิมพี่น้องลาบงัวเฮิมหมองยองมันหน่อยแล้วก็เทิ่นๆกันไว้ล่ะพี่น้องมาแซ่บๆนำผมโลดกับบรรยากาศร้อนๆกินอยู่ใต้ร่มน้ำสาไงมาพี่น้องมา เอาหาปลาเขาปลาน้ำมากินสิไปแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งลาบงัวเฮิมพี่น้องฝากพี่ตอนน้องคำใหญ่ อืม อย่างใส่ปากกาพี่น้องหอมเลย อืม อันนี้ก็ยำตัวหั่นพี่น้องมองยองมันหน่อยมันหน่อยนะเพื่อนกันไปเนี่ย หน่อไม้เนี่ยเป็นแหนงกันพี่น้อง อืม โอ้ยลาบงัวเฮิมพี่น้อง แกงหน่อไม้กับฮ้อนๆตำหุ่งกับเผ็ดๆโอ้เข้ากันพี่น้อง ของคู่กันพี่น้องแกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง โอ้ลมวือๆล่ะพี่น้องอาจจะมีเสียงวือเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆ ผักกาพี่น้อง อันนี้ <coughs> คุยแห้งบ่ได้พี่น้องยามมันโตนหั่น มองหยองมันหน่อยได้ก็ได้ จังเฮ็ดอันนี้ใส่กันพี่น้องจังเฮ็ดอีหยังบ่เพิ่นเอิ้น ก็แซ่บ เบิ่งพี่น้อง งาจับจ๋าล้วนลงใส่ปุ๊บอันหัวคนพี่น้องบัด ตัวละสองบาทพี่น้องนักนักร้องใต้ดิน เขาเจ้ามาขาย ใส่ผักกาดเน้นๆพี่น้อง อืม มื้อวานนี่ฟ้าฮ้องบึมบั่มบึมบั่มพี่น้องเป็นแต่ ฝนตก <coughs> เอาไปเอามาบ่ตกซ้ำ บาดมามื้อนี้ฮ้อนคักบาดนี้จัดเลย อากาศร้อนจัดใกล้สิเข้า สู่เทศกาลสงกรานต์แล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็วันวันที่เก้า พี่น้องลางคนก็บ่แม่น เริ่มหยุดงานเริ่มทยอยกลับบ้านบ่พี่น้อง โอ้ยหม่องหยองมันหน่อยนะพี่น้องตูดไปตูดมาอยู่ อืม บ่แม่นแดดธรรมดา แดดฆ่าคน อืม อืมแม่งมีพี่น้อง ตอบหูตอบหางคน อืม อู้ คักคักคักพี่น้อง ตำบักหุ่งลาบงัวเหิม แกงหน่อไม้ใส่ เห็ดเผาะใส่เห็ดเผาะเหลืองฤดูใส่ไข่มดแดงใส่นักร้องใต้ดิน โอ้ใส่หลายอย่างหลายแนวพี่น้องผสมผสานกันสุดยอดถาดบักใหญ่เกลี้ยงตับ ข้าวอัดมา เต็มติ๊บเบิ่งพี่น้องเกือบเบิดติ๊บ คักสุดยอดกินกับบรรยากาศร้อนๆเอาๆร้อนคักร้อนแน่ได้มากินอยู่ใต้ร่มบักสำสาใหญ่พี่น้อง อากาศร้อนๆกำลังสิเข้า สู่ เทศกาลสงกรานต์บ้านเฮาพี่น้อง พี่น้องผู้ เดินทางไกลทางไกลกลับบ้านกลับภูมิลำเนากะ ขับรถขับลา ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้ออุบัติเหตุ เอาท้ายคลิปนี้ก็คือเก่าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นภาพหรือว่าจานใดที่เฮ็ดลงไปบ่ถูกบ่ควรครับขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ